นี่คือรางวัลรายเดือนของคุณ ทีมงานขอขอบคุณความตั้งใจในการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพตลอดเวลาที่ผ่านมา <laughs> สี่หมื่นเพชร <laughs> หวานเจี๊ยบ แล้วก็นี่ก็คือโปรไฟล์ creator <laughs> ในหลายคนนะครับผมก็สงสัยว่าพี่เนี่ยไปเอาเพชรมาจากไหน นี่ไงครับ มาจากจดหมายพี่ไม่ได้ทำการเติมเอง แต่ว่าพี่ทำการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อที่จะรับเพชรมูลค่า สี่หมื่น กว่าเพชร แต่ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคนกันด้วยนะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยมีเพชรที่เยอะขนาดนี้อ่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นโชว์แล้วกันเป็น สี่ต่อหนึ่ง ไหนๆเนี่ยผมก็ได้เพชรมาแล้ว ราชาที่แบบได้เพชรเยอะขนาดเนี้ยไปเล่น สี่หนึ่งเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า แรงก็รีมาแล้วพี่ขอแบบไปเฉิดไปฉายหน่อยแล้วกันเนาะ